รู้สึกว่าเออเปรียบเทียบได้ว่าเอออย่างแบงค์เนี่ยเขาซื้อเพราะว่าอุดหนุนแบงค์แล้วก็มีเพื่อนญาติที่ทำประกันก็มาขอให้ช่วยแต่สำหรับเราอ่ะคือไม่เคยขอเราก็แบบก็คือขายอ่ะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อก็คือพูดตรงๆอ่ะมันก็เลยเหมือนกับเขาก็เห็นว่าเราแบบเออไม่ไม่ได้โฟกัสเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกชอบสบายใจแบบนี้มากกว่า
กินเบเกอรี่ ปลายปีปุ๊บเหลือ เค้กฝอยทอง เป็นเค้กฝอยทอง เฮ้ยแต่เค้กนี่อร่อยนะ อ่ะนะครับ ก็เนื่องในโอกาส เนื่องในโอกาสวันเกิดของพี่ๆน้องๆของเรานะครับ ก็ขอให้ทั้งสามท่านนะครับ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่นอบอุ่นน่ารัก แล้วก็ เป็นกำลังสำคัญของสำนักงาน Transformer เรานะครับ มีทีมงานได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีนะครับ อ่ะ ก็ขอให้ทุกท่านร้องพร้อมๆกันว่า
Happy birthday to you แทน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 
อ่ะ อร่อยนะ นี่เราคัดสรรนะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรพี่แก้ตัวใหม่เดือนมกรา